อันนี้ไร่อ้อยเนาะ จักชาวไร่เขาอยู่ไสดอก เคยเห็นเพิ่นบ่สวนนี่แหม
ของไร่ไปนอกแล้ว
ไปนอก โอ้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะ จั่งซี้
ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา
หนึ่งเด้อนี่ จักไร่ของไผดอก เบิ่งเฮ็ด อ๋อ ทีมงานหัวหน้าศักดิ์ เสร็จเลย
ไร่หัวหน้าศักดิ์นี่นะ หัวหน้า
ดังเลย ดังเลย
โอ้ เกี่ยวกะหักสองอันแล้ว ต้องใส่มีดใหญ่ โอ้
ว่าจะเอาเลื่อยโซ่มานำ
เอาเลื่อยโซ่
เออ สตินมาเลย
โอ้ย
เดินไปหัวหน้า
อย่าไปทุบตึกตื่นจ้า
ดู
ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา